แป๊บๆก็สองปีแล้วสินะ ที่เรามาเรียนอยู่ที่นี่ คิดถึงบ้านที่อ่างทองจัง คิดถึงอาหารที่บ้าน คิดถึงแม่ และก็คิดถึงเธอ
Good morning. Welcome to meet you อ่างทอง Restaurant. Excuse me, are you Thai?
ใช่ครับ ผมเป็นคนไทย
ว่าแล้วเชียวว่าคุณจะต้องเป็นคนไทย ทางร้านเรามีเมนู signature แนะนำด้วยนะคะ นี่เลยค่ะปลาแนมเป็นอาหารท้องถิ่นของจังหวัดอ่างทองบ้านเราเลยนะคะ คนที่นี่ชอบมาก
ผมกำลังจะสั่งพอดีเลยครับ งั้นผมเอาปลาแนมหนึ่งที่ครับ
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับ รสชาตินี้มัน หล่อยังเนี่ย สวัสดีปาแนวันนี้เธอมาเช้าจัง
อ๋อ พอดีแม่เราจะไปทำธุระเลยมาส่งไวอ่ะ
อ๋อ แล้วเพื่อนเธอยังไม่มาเหรอ
ยังเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวนั่งเป็นแฟน เอ้ย เป็นเพื่อนนะ เออ ว่าแต่ทำไมเธอถึงชื่อปาแนมเหรอ บ้านเธอชอบเลี้ยงปลาเหรอ
ไม่ใช่ ปลาแนมคืออาหาร
ฮะ จริงดิ มันเป็นยังไงอะ
ถ้าอยากรู้งั้นวันเสาร์ไปบ้านเราสิเราทำให้กินนะ
ปาแนมทำให้จริงนะ
จริงสิ
โอเค ดิว
ดิว
ปาแนมเรามาแล้ว
เปิดประตูเข้ามาได้เลย
โหของเยอะจัง อันนี้คืออะไรหรอ
นี่คือข้าวสุกที่เอาไปตากแห้ง เดี๋ยวเราจะไปคั่วไฟกัน
โอ้
นี่คือข้าวสุกนำมาคั่วไฟอ่อนๆ ให้เหลืองและเอาไปปั่นให้ละเอียด แดงตักน้ำปรุงใส่สองช้อน
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่เลย เก่งมาก จากนั้นใส่มะพร้าวลงไป คลุกเคล้าให้ทั่ว ต่อไปใส่ถั่วลิสงบดหยาบ จากนั้นใส่ปลาย่างป่นลงไป
หืม หอมจังเลย
ใส่กระเทียมดอง ใส่พริก ใส่ผิวมะนาวหั่นซอย และตามด้วยหอมแดง
โอ้เสร็จแล้ว
เอามากินกับใบชะพลูหรือใบทองหลางก็ได้นะ ความฝันของแดนคืออะไรหรอ
เราอยากสอบชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศอ่ะ แล้วเธอล่ะ
เราอยากไปเปิดร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศอะ อยากให้คนต่างชาติได้ชิมเมนูปลาแนม
โหเธอทำได้แน่
ไอ้บ่ได้คิดจูตะละลาอยากให้น้องลองอู้กับไอ้ก่อนบ่ได้กาขอแค่เพียงเท่านี้ก็ดีเท่าไร ฉันไม่ขออะไร Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่โทรหาพอฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อย่าปล่อยให้รอนะการได้คุยกับเธอนั้นมีคุณค่าทางใจ
ขอโทษนะครับ ใครเป็นคนทำปลาแนมสูตรนี้ครับ
อ๋อเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะ
ผมขอเจอเจ้าของร้านหน่อยได้ไหมครับ
มาพอดีเลยค่ะ
หากว่าเพลงนี้ได้ดังออกไปขอไปถึงเธอ
ปลาแนม